ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาอย่างนี้ถามหน่อยสิพี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหม กราบสวัสดีงามๆครับ ท่านแป ศูนย์ ศูนย์ แปด ครับผม วันนี้ก็ เจอ คลิปน้องฮักแพงว่อนอยู่นะพี่น้อง พ่อพ่อแม่แม่นั้นเข้าไปแชร์กันนะครับ
Wow.
โดยเฉพาะแชร์ไปที่กลุ่มนะครับพี่น้องกลุ่มเฟซนะครับ แชร์ไปในบ้านฮักนะครับ ต่างคนก็เจอคลิปแล้วก็แชร์ไปนะครับ ก็เยอะแยะมากมายเลยครับ เต็มในกลุ่มบ้านฮักน้องฮักแพงนั่นเองพี่น้อง นะครับ วันนี้เป็นวันพักผ่อนที่น้องนางงามนะครับ นางงามฮักแพงได้นั่งรถนะครับ ได้นั่งรถรถยู่พี่น้องรถยู่นะครับรถยู่โดยให้พ่อเติ้งเป็นผู้ยู่พี่น้องเรียกรถยู่พี่น้องรถยู่รถเข็นนะครับ ยู่ไปนะครับ นางงามฮักแพงก็นั่งอยู่บนรถครับ ก็เข้าไปรับชมได้นะครับ อยู่ที่ ในช่อง YouTube ฮักแพงวรัญญาภรณ์นะครับอย่าลืมเข้าไปรับชมกดไลค์ส่งข้อความให้น้องฮักแพงกันนะครับ สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ
บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อก็ใจอ่อนล้า ถือไม้เปื้อนหยดน้ำตา ไฟส่องหน้าก้าวขึ้นเว ที บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อก็ใจ บ่ดี ใครแน่แต่มี เอฟ ซี พอได้ลีได้สนความท้อ บ่ฮู้เป็นหยัง คือพากันว่าให้ลา ลูกเฮ็ดหยังผิดหูผิดตา คิดเห็นแต่หน้าผู้พาสั่งก่อ แม่น้อยคนนี้บ่ลืมคำสอนของพ่อ คิดดีทำดีสานต่ออีหลาคงท้อเราฝันเป็นจริง ฮักแพงคนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟน หักหนูให้มันให้แก่น กราบตักแฟนๆของความเห็นใจ บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อได้นั่งลีไห้ ลางเทื่อก็นั่งเสียใจ นั่งฮ้องไห้อยู่หลังเว ที ฟ้าช่างกลั่นแกล้งเด็กน้อยตาดำส่ำวัยสิบหกปี ขอโอกาสลุงป้า เอฟ ซี จบดราม่าวันนี้ คงได้เห็นแสงตะเวนจ้า